หัวลื่น
ราได้อันนี้ผมโจโจแหละลบโจลบเลยอยากมองผมมั้ง
โอ้เวียมันนี่เต้บีดบีดเลยเลี้ยงเลยหนูใจเต้บีดบีด
มันเต้นได้ไหมนะ โจเลยโจเลย
เอาเลย
โอ้ยโทรมาโทรมาให้หนุ่มหนูโอ้ยฮ่า
เลือดพอเนาะ
อืม
พอทุ่ม
ฝีมือ
วู้
ฝีมือล้วน
มีแต่ตัวเยอะโอ้รูปได้สเตียบเคยแล้วเนาะนี่
เราอยู่เลยวะอยู่เชียวเลย
ๆโอ้โห
นู่นนู่นนู่น
โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
มาทม
โอ้โหใหญ่มาก
ว่าอะไรมันเตือนเตี้ยอะไร
no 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 no
ทำไม่กดตีกดตี
มันอยู่ตีนแหพอดีเลยนี่
no ไอ
นี่
no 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 สกอตจึงเลยสกอตจึง
ตีกดตีก่อน ไอ้กดมานี่เดี๋ยวพี่กดไปโน่น
สกอตจึงเลย
ไอ้กดมานี่
โอ้โหตีนแหตัวนี้เปิดจน
นู่นเนี่ย
อยู่ไหม
ไม่เป็นไรไม่
no no no
นี่ดินดินไม่แข็งด้วย
เป็นไรนั่นแหละ ไม่เป็นไรกดมากดมา เพื่อเพื่อ
โอ้
ว่าไงเจียนชื่อตะบัดไอ้ท่า
ของแท้เลยนี่
โอ้ไซส์กิโลนะ
ตรงนี้พอได้อยู่แต่ตรงนั้นนะเมื่อกี้น่ะตรงของมันเมื่อกี้
นี่
น่าจะเป็นโลตัวเนี้ย
ว่าเรงจึงสนั่นเลยอะเรงมันอยู่ตีไหนเกินเนาะ
ตีนแหเลยตีนแหเลยเมื่อกี้นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะมุดโจล้ามือเตา
งอคือหมานคักเถอะวะ
โดนเลย
หิน
ผมวิ่งเลยเมื่อกี้นี่วิ่ง
อืม
ขอบแหเลย
เออ ใช่ ตีนเหจริงแหละ อืมมันกินเลย
ห้าสิบห้าสิบเลย
อืมเก็บแล้วนี่โอ้ลืมว่ามีไฟมา
มีไฟนั่นระวังนะ
อืมสิ่งเลยเราชิงอยู่ตรงนี้แหละเออ
โอ้โอ้โอ้เฮาเฉยๆเนาะมาทำอะไรแต่แค่เฮากับหมาเนาะ
ว่าไม่รอดหรอก ว่าไม่รอด
นะ
ว่าไม่รอด
ไม่รอด
ไปแล้วแหละ มันวิ่งตรงนี้เมื่อกี้
เอออยู่ติพุ่งออกเลยนะ
มัน ผมไปเหยียบเมื่อกี้
เดี๋ยวมันเลาะชิงอยู่ท่านี้แหละชิงมันเลาะชิงเดินเดี๋ยวมันต้องเจอแก้สนุก
สนุก
ไม่อยู่แล้ว
ไม่โดนตัวเลย
อืม
โอ้ผิด
ไม่อยู่มันมันออกไปแล้วเมื่อกี้มันมันอยู่ตรงตีนพอดี
อ๋อผิด อืม ผิดแผน
ครับ
ผิดแผน ผิดแผน
โดนบางสนุก
ตามซ้ายนี่เป็นพุทธที่ไหน
อืม
ปะพกเนื้อนะ
นี่
จบ
สิเละ
จบเลยปะพกเลย
อืมโอ้มือไตรอ่ะอืม
อ๋อเตยอุ้ย
นี่เนี่ย
อ๋อ
จับบ้าน
อืมมีมือเนาะนี่นี่เอ้าเดี๋ยวเต้าเออไตรกระตรับ
เด็กตรับเลย
หน่อยตรับ
นู่นแต่ไกลนู่น
นู่กรันเอานี่ตรับเอาตรับ
อู้ នៅកប់លនេះឡានេះ
ตรับโอ้ส้ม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 มาด้วยส้มอยู่ตะเลงเนอะส้มอยู่ตะเลงนะ
เจอไหม เจอยุก นู่นนู่นนู่น
แต่อันนี้ส้มอยู่ตะเลงนะ
เอาบาบา
อยู่ตะเลงสระได้อยู่ตะอ้อยโกนเลงจิ้มได้
คือที่เจอ
หน่อยทำสายพันธุ์
โน่ไม่ได้
เอาไปให้ลูกชายเลี้ยง